สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ในแอป Telegram นะครับบนมือถือ ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับปลดบล็อกหรือ unblock คนที่เราเคยบล็อกไปนะครับ วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกให้เพื่อนๆเปิดแอป Telegram ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นกดไปที่เมนูขีดขีดสามอันนะครับ ทางด้านซ้ายมือด้านบนตรงนี้จิ้มลงไปหนึ่งที
Okay.
แล้วก็กดไปที่เมนู Setting นะครับ การตั้งค่าที่เป็นรูปไอคอนฟันเฟือง และในหน้านี้ให้เพื่อนๆกดไปที่เมนู Privacy and Security นะครับ ที่เป็นรูปไอคอนรูปแม่กุญแจล็อกตรงนี้ครับผม จากนั้นที่เมนูแรก Block User ตรงนี้ให้เพื่อนๆแตะลงไปได้เลยในหน้านี้เขาก็จะปรากฏรายชื่อนะครับ ของคนที่เราเคยบล็อกไว้ทั้งหมดนะครับ ถ้าเราต้องการปลดบล็อกให้กับคนไหน ให้เราสังเกตทางด้านหลังชื่อของคนนั้นครับผม มันจะมีเมนูจุดๆๆอยู่นะครับ ให้แตะลงไป จากนั้นก็กดไปที่คำว่า unblock นะครับ หรือปลดล็อก เพียงเท่านี้นะครับ เจ้าชื่อที่เราปลดบล็อกเมื่อกี้ก็จะหายไปจากหน้านี้ ก็แปลว่าถูกปลดบล็อกเรียบร้อยแล้วนั่นเอง เพื่อนๆก็กด back กลับไปใช้ Telegram ได้ตามปกติเลย โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ